ที่มันปิดนะครับเออแต่ตรงนี้ ไม่ถือว่าละมาธิบดี
ทางนี้นะครับภาษา ครับ ผ่านพุทธครับผ่านพุทธแล้วก้าวเลยป้า เดินข้างในเลย
คิดว่ารถรุ่นไหนซิ่งฝ่าสายแปดก็เราคงไม่มา จะมาฟังฟ้าหมื่นเก้า วันนี้มัดซุ่มหนุ่มตรงนี้สอนชัย เออกลับหน้าเกียรติรัฐมนตรีออกบ้าง เริ่มเริ่มเออกับรถรอสายแปด เดี๋ยวครับด้วยสายแปด กับของรุ่นเลยรุ่นใหม่ก็รุ่นเก่า ใกล้จะถึงวันวัน วันเรามาแล้ว
จอดวิ่งห้ารอบเลย จอดวิ่งห้ารอบเลย เออเพื่อกลับไป
เนี่ยโรงพยาบาลรามาธิบดีที่เจรักษา อยู่ที่นี่ เนี่ยสายแปดก็ผ่านนะพอดีสายซีซีก็จะผ่านโรงพยาบาลนี้ด้วย การรักษาวันนี้ก็ดีหมอก็จีดีแล้วก็ให้เด็กโรงเรียนนโยบายยานโกได้มีประจำได้ เนี่ย เนี่ย เนี่ยที่เจรักษา แต่เตรียมไทยฟังดูตั้งรถแอร์
ว่าไงครับลุงยศเลยนะครับขอรับความพุทธครับ
ได้ดีรถไหนมี งานรถแอร์เต็มเลยรถแอร์เต็มอะรถแอร์ไทยสมัยมาเต็มเลย
ได้ เออ เรียกไหนเนี่ย แค่นี้นะ
ยามวันเยี่ยมรักษาที่นี่รามาธิบดี เขาคิดว่า เนี่ยถ่ายให้ดู เอา ดีวันดีเกอร์